ครับก็สวัสดีครับ ที่แรกก็ว่าจะไม่ถ่ายนะครับเนี่ย เก็บเห็ดเพาะได้ประมาณนี้ครับ4 ดอกนะครับ ก็มาเจอเห็ด <laughs> เห็ดนั่นแหละ1 ดอกนะครับ <laughs> พอมาถึงก็ฝนตกนะครับเนี่ย ดูครับ ฝนตกนะครับเนี่ย <laughs> ก็ทีแรกว่าจะมาลงมาดู นาที่หว่านเอาไว้ว่าฝนตกแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ พอดูเสร็จก็เลยมาเจอนะครับ โอ้ยนะครับ ฝนตกนะครับ นี่ครับเห็ดเพาะดอกนึงครับ อันนี้อีกดอกนึงครับ เห็ดดูครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อกี้นี้ เก็บเห็ดกันอยู่ดีๆนะครับ แล้วก็ ต้องเลิกเก็บเห็ดแล้วก็มาสับหน่อไม้แล้วก็รีบหนีมาเลยนะครับเพราะฝนตกครับ <laughs> ทำอะไรไม่ได้นะครับ เดินลงมาดูทุ่งนาครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ กับการที่มีฝนตก ก็นึกว่าจะไม่ลงมาอีกนะครับ เห็นสว่างสว่างอยู่ ไม่มีเขาไม่มีมูลแล้วไหลมาอย่างรวดเร็วมาก <laughs> โอ้ยนะครับ เราก็อุตส่าห์จะ ไปดูสักหน่อยว่ามันเป็นยังไงนะครับ จากการที่ว่าหว่านข้าว เจอฝนตกก็ให้ครับเนี่ย ยังไม่หยุดเลยนะครับ โอ้ยนอนนะครับ เราไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วนะครับ หว่านไปครับ ว่าจะให้มันเบาสักหน่อยแล้วหาเก็บหน่อไม้ หาหน่อไม้สัก2 หน่อ3 หน่อนะครับ แล้วก็ วันนี้จะเก็บผักบุ้งด้วย <laughs> ก็มาดูกันอีกทีครับว่าจะเป็นไงนะครับ โอ้ยเจอปัญหาจนได้นะครับเอาว่าไปครับ ในแต่ละวันเนาะเดี๋ยวเข้ามาดูบทสรุปว่าจะได้อะไรมั่งนะครับ ถ่ายไปก็ เดี๋ยวเม็ดฝนก็มาโดนหน้าจอ ก็ตัดเครื่อง โอ้ยเยอะแยะมากมายครับ ไปครับ หาอยู่หากินวันนี้ครับ ไปไหนไม่ได้ไกลนะครับ <laughs> ก็ได้แต่เพียงเข้าสวนนะครับ หาอยู่หากินได้ประมาณนี้ครับ ผักบุ้งก็แยกสวนให้ด้วยนะผักบุ้งขาวบุ้งแดง <laughs> หน่อไม้แล้วก็เห็ดที่ไปเก็บผ่าฝนนะครับเนี่ย <laughs> ก็ไปตามนั้นแล้วครับ โอ้ยครับ โดนฝนแกล้งครับเพิ่งจะหยุดนะครับเนี่ย ไปสับหน่อไม้เมื่อกี้ก็ว่าจะเอากล้องไปถ่าย แต่ก็ตกลงมาอีกนะครับ พอสับเสร็จหยุด โอ้ยคนเรา เอาตามสบายนะครับ แต่ละอันแต่ละอย่างเนาะผ่านไปนะครับ เอาไปดูกระปุกกันดีกว่า ดูกระปุก ที่เราเอามาปลูกไว้เกิดปลูกนะครับใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ นี่หัวหนึ่งนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ หัวใหญ่ๆนะครับ แต่เราจะยังไม่จัดการกินกันนะครับ เพราะว่า เรามาปลูกไว้ให้เขาเดินหัวใหญ่กว่าเดิมก่อนนะครับถ้าหัวใหญ่กว่านี้ ลำเขาก็จะใหญ่ขึ้นมาด้วยนะครับ นี่ครับ กระปุกกระปุกนะครับ นี่ครับ กำลังขึ้นกำลังสวยเลยนะครับ การที่เราทำครับ ก็มีอยู่มีกินประมาณนี้ครับ เอาไว้ให้เขาหัวใหญ่ๆนะครับ เราจะได้ทำการขยายพันธุ์กันหรือเปล่านะ <laughs> ครับกระปุกใหญ่นะครับ จัดไปครับ นะครับโดน <laughs> ว่าจะทำอะไรให้มันดีๆหน่อย แต่ก็ทำไม่ได้นะวันนี้นะครับ เอาถือว่าพอได้อยู่ได้กินกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> ได้แค่นี้นะครับวันนี้ โอ้ยแย่